จะบอกได้ไหมว่าหน่วยงานภาครัฐไหนบ้างที่เห็นเรื่องราวนี้แล้วเขาเข้าไปแน่อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะอาจารย์ก็เอาตามถนัดอาจารย์ก่อนเลยนะ <laughs> ของอาจารย์ก็คือหน่วยงานแรกก็คือหน่วยงานของกรมสรรพากร
อืม อืม
นะคะกรมสรรพากรเนี่ยมาเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะกรมสรรพากรอาจจะมาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเอ้ยในมูลค่าของเงินสิบสองล้านบาทนี้นะคะคุณเนี่ยเจ้าของเงินได้ยื่นเสียภาษีถูกต้องครบถ้วนหรือยัง
อืมอืม
นะคะเพราะเข้าข่ายถือเป็นเงินได้พึงประเมินมีทั้งหมดแปดประเภทนะคะหากคุณไม่สามารถชี้แจงได้ว่าเงินได้ตัวเนี้ยมันมาจากรายได้ช่องทางไหน
อืม
นะคะก็อาจจะถือเป็นเงินได้ประเภทที่แปด หักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลย
อ่ะโอเค สรุปก็คืออาจารย์เจี๊ยบมองว่าสรรพากรเข้าแน่อ่ะมีหน่วยงานอะไรอีกครับเอาเอาขอแค่หน่วยงานพอเดี๋ยวรายละเอียดมาคุยกันในหัวข้อแล้วกันอ่ะ
เขาแน่ อ่าค่ะอาจารย์ก็หน่วยงานที่สองค่ะก็คือตำรวจ
สอง ตำรวจเข้า
ตำรวจ
ตำรวจทำไมเข้าจริงๆตำรวจเข้าตั้งแต่
ก็
คนกลุ่มแรกเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ก็รับแจ้งความนะคะในสถานที่เกิดเหตุนะคะอาจจะมีการเอ่อยึดของกลางไว้ก่อนไว้ตรวจสอบ
เออเข้าไปเพื่อ อืม อ่าว่าเป็นเงินมาจากไหน
ใช่ค่ะ
อ่าสรรพากรตำรวจและอะไรอีกครับ
สามค่ะอาจารย์กรมศุลกากร
สาม กรมศุลกากรเกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกเกี่ยวอะไรกับเงินตรงนี้ครับที่มีเยอะ
อ่ะ ถ้าที่มาของเงินก้อนนี้มีการชี้แจงว่าเอ๊ะเป็นเงินที่มาจากต่างประเทศนะอ่าได้รับเงินมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาจากอะไรนะคะหากมาจากต่างประเทศเราต้องมีการแจ้งกับทางกรมศุลกากรเอาเงินเข้าประเทศด้วยนะคะถ้าคุณได้แจ้งแล้วก็ถือว่าทำถูกต้องแล้ว
ๆอ่า ครับ ครับ
ค่ะ
มีอะไรอีก
หน่วยงานที่สี่ค่ะก็คือปปง
ปปง
ค่ะ
ป้องกันและปราบปราม
การฟอกเงิน
อ่าครับ
นะคะการฟอกเงินตรงนี้นะคะก็เข้ามาตรวจสอบว่าเฮ้ยธุรกรรมของเงินตรงนี้เข้าข่ายหรือเปล่าในเรื่องของการมีพฤติกรรมฟอกเงินนะคะ
อืมโอเคมีอีกไหม
มีอีกค่ะ
โอ้โหมีหลายหน่วยงานนะอ่ามีอะไรครับ
<laughs> หน่วยงานที่ห้านะคะก็คือปปช
ปปชมันน่าจะเกี่ยวกับข้าราชการนะ
ข้าราชการค่ะถ้าเจ้าของเงินดังกล่าวนะคะเกี่ยวข้องกับการดำรงตำแหน่งราชการนะคะ ก็อาจจะโดนปปชตรวจสอบด้วย อืมนะคะว่าที่มาของเงินนี้มันเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของคุณหรือเปล่ามีเรื่องของการปกปิดบัญชีสินทรัพย์หนี้สินพวกนี้ไหมนะคะ
อืมโอ้โห ห้าแล้วมีอีกไหมครับ
ห้าแล้วค่ะ แล้วก็ <laughs> มีอะไรอีกมีธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคาร อืม
นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหากเงินดังกล่าวเนี่ยมีที่มาที่ไปในเรื่องของการได้รับโดยการโอนเงินมาก่อนแล้วค่อยถอนเงินออกมานะคะมาเก็บเอาไว้เป็นเงินสดเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยก็ได้ค่ะ
โอ้โห แปลว่าข่าวนี้เนี่ยนะแค่เพียงเรื่องเดียวที่เอาเงินไปลืมทิ้งไว้นี่นะครับหน่วยงานราชการนี่รอตรวจสอบรอดูเลยนะครับรอพิสูจน์เลยนะครับไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวแล้วนะครับแล้วก็จากที่อ่านข่าวมาท่านนี้ก็เป็นท่านที่เป็น
ค่ะ
กรรมการกับอะไรนะเป็นที่ปรึกษาด้วยนะเป็นที่ปรึกษาปปชด้วยแล้วก็เป็นอนุ
อนุ ค่ะ อนุกรรมการ
แล้วก็มีภรรยาเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานราชการด้วยนะครับของปปชด้วยนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนหน่วยงานพวกนี้เข้ามาตรวจสอบนะแต่ไม่ต้องกังวลใจครับถ้าเกิดเงินมันถูกต้องก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ อ่าชี้แจงด้วยพยานหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะ
อืมโอ้โหแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะถ้าผมเป็นเป็นผมเองผมก็จะหนาวหนาวอยู่เหมือนกันนะเงินแต่ถ้าเกิดเงินผมทำมาจากการเปิดทำขายของปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปก็จะไม่ได้กังวลใจอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะอาจารย์
ก็อาจจะกังวลใจเรื่องเดียวครับเสียภาษีถูกหรือเปล่า
<laughs>